ชนะพี่ปาล์มคุณได้ สามพัน นะ
จะให้แบบเด็กมีหวังหรือว่าให้ผมทำลายให้สิ้นซากตั้งแต่แรกเลย
สิ้นซากเป็นการให้เกียรติโอ้ยูโรพาบอลขึ้นมายูโรยูโรเออโอ้โห
ไอ้ฝั่งนู้นสนุกดีว่ะ
พี่ปาล์มเอาจริงนะพี่ปาล์มเอาจริงนะอ้าว ทำไมเงียบอ่ะไปต่อจูดเบลลิงแฮมแล้วซัดเอา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เข้าได้ไงวะ เด็กบอกโปร ยิงได้ไงเนี่ยแล้วเม็ดที่สี่ โอ้โหโปรไหมโปรไหม
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
นี่ล่ารางวัลแล้วยิงมันแล้วยิงโอ้โห ยูโรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยูโรเงียบเลยอะ เฮ้ยพี่ปาล์มยิงไกลเข้าอีกแล้วอะยูโรเอาหน่อยไว้น้อง แล้วดึงคิมมิชเปิดมาแล้วซัดโอ้โห หกสองหน้านี้ตอนนี้เริ่มโกรธแล้วครับ เริ่มโกรธแล้ว ดูว่าดึงไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีแล้ว อยากให้เห็นช็อตตอนนี้พี่ปาล์มยิงได้แล้วมันหันมาดูหน้าพี่ปาล์มนะตาขวางเลยอะ ตาขวางแปดมาไหมดึงโรนัลโดปั่นโค้งซ้ำเอ้ยซ้ำโอ้โหแปดสอง แปดสอง แหมยูโรพี่ขอถามนิดนึงได้ไหมมีอะไรจะพูดถึงพี่ปาล์มไหมทำไมเราแบบมองพี่ปาล์มตาขวางเลย
พี่เขาเก่งเกินครับ
พี่เขาแกเขาเก่งเกินนะ
โอ้ยสุดยอดมากอนาคตของชาติ
โอเค โอเคอ่ะ งั้นก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับกับการแข่งขันในรายการนี้นะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากยูโร